สวัสดีครับ ผม บอยทำหน้าที่สอนคำศัพท์เบื้องต้นในบทที่หนึ่งนะครับ
I gotta tell you a little something about yourself. You're
สวัสดีครับ ผมตะวันสอนการใช้บทสนทนาเบื้องต้นครับ
But you walk around here like you wanna be someone
สวัสดีครับ ผมเจเจนะครับ ผมทำหน้าที่สอนพยัญชนะและสระของภาษาจีนเบื้องต้นนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วน้องเจคนเดิม วันนี้ผมจะมาสอนพยัญชนะจีน ซึ่งใครมันออกเสียงไอ้พวกนี้ไม่ค่อยชัดวันนี้ ผมจะมาออกเสียงให้มันถูกต้องตามวิธีฉบับจีนครับ ตัวแรก ทุกคนอาจจะจำไม่ดีมันเอาเลยครับ โปนั่นเองอ่าตัวที่สองทุกคนก็อาจจะจำได้ดีโพ โม โพ เต เท เน เล เก เค เฮ จี ชี ซีอ่ะนี่ไอตัวสามตัวนี้นี่เลย ปัญหา นี่ จะเห็นน่ะ มันจะคล้ายๆกัน อ่ะ ทุกคนอาจจะงง เอ๊ะ มันคล้ายกันแล้วมันจะยังไง ไอตัวนี้ติดว่ามันมีตัว H ตัว H นี้มันจะให้การออกเสียงเนี่ยเป็นห่อลิ้น อ่ะดูตัวนี้ ดูตัวนี้กับตัวนี้ นี่จือนี่จืออันนี้เป็นแค่จืออ่ะฟังดีๆนะครับ อันนี้แค่จืออันนี้จืออ่ะส่วนสองตัวนี้ก็เหมือนกัน เหมือนกันหมดเลย อันนี้ก็เป็นชื่อชื่ออันนี้ก็เป็นชื่อซืออีกตัวหนึ่งนี่ตัวนี้จะอ่านว่ารือนะครับอ่ะต้องลองนี่ ต้องลองท่องประจำประจำหน่อยมันถึงจะคล่องขึ้น หมดเลยนี่ตั้งแต่แค่นี้เอาหมดเลย เพราะตัวนี้ก็จะห่อลิ้นเหมือนกันนะครับ ก็ลองไปทำดู อย่าลืมนะครับ อีกอ่าอีกครั้งหนึ่งเอาอีกครั้งหนึ่งนี่โปโปโมโฟเตเจเนเลเกเคเฮจีชีซีอันนี้ห่อลิ้นอ่ะดีมากจือชื่อซือนี่ก็ห่อลิ้นเหมือนกันแต่เอาไปเสียงเป็นรอเรือหน่อยเอ้ยลอลิงลอลิงอ่ะลอลิงรือรืออันนี้ไม่ต้องห่อลิ้นเพราะมันไม่มีตัว H นี่ตัว H จือชื่อ สวัสดีครับแฮ่เอ้า ไปอยู่นู้นตั้งแต่เมื่อไหร่ อ๋อ แอบไม่ได้แอบ อ่ะ เข้าบทเรียนกันเลยดีกว่า ผมจะมาสอนนี่สระในภาษาจีน สระในภาษาจีนเนี่ยจะมีเยอะมาก ต้องลองดูในหนังสือ ในหนังสือเนี่ยจะมีบอกไว้ทุกตัวเลย แต่วันนี้ผมจะยกมาแค่หกตัวที่มันเป็นเริ่มต้นเท่านั้นหกตัวนี้ไม่ยากมากไม่ยากมาก เริ่มตัวแรก ตัวแรกนี้จะออกเสียงเป็น R อ่าหลายๆคนจะบอกว่า A ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่จะออกเสียงว่า R ตัวต่อไปนี้เนี่ยจะเล่นอีกสิ อันนี้อ่านว่า O O เป็นตัว O O ตัวนี้ นี่สองตัวนี้สลับกันอ่ะตัวเนี้ยสลับกับตัวนี้เอง ตัวนี้อาจจะเออแต่ตัวนี้จะว่า E แต่หลายคนอาจจะงงนะ เอ้ยทำไมมันสลับกันอันนี้อาจารย์ก็ไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้น แต่อาจารย์ก็จะมาสอนว่า เอ้ย อันนี้มันอ่านยังไง อ่านยังไง อ่ะส่วนตัวต่อไป จะอ่านว่าอู อาจจะอ่านว่าอู ตัวนี้ นี่อาจารย์ เน้นเลย มันจะออกเสียงว่าอือหลายๆคนบอก เอ๊ะทำไมตัวนี้ถึงไม่มีจุดข้างบน อาจารย์ก็จะไม่รู้อีก แต่เมื่อไหร่ถ้านักเรียนเห็นว่า นี่ ต้องดูให้ดีสองตัวนี้ต้องดูให้ดี ต้องดูให้ดีอย่างไรมากเลย เพราะหลายคนอาจจะงงและออกเสียงเพี้ยนมาก ส่วนพวกนี้ นี่พวกนี้ ไม่เป็นไร พวกนี้ พวกนี้ยังง่ายๆ นี่ระดับเบสิกใครๆก็อ่านได้ มาปุ๊บ R O E E ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากสี่ตัวนี้ ที่จะงงคือมีสองตัวนี้ จะงงเพราะนี่ จะมีจุดข้างบน เอ๊ะทำไมต้องมีจุดข้างบน ทำไมตัวนี้ไม่มี มันจะได้หลายๆเสียงไง พี่ก็รู้มาเท่านี้แหละ ไอ้พวกนี้คือจะเป็นสระที่เริ่มต้น ที่มันจะแยกจากนู่นมาผสมนี่ จากนั่นไปผสมนู่น แล้วมันก็จะได้เป็นสระอีกหลายๆอย่างตามมาในหนังสือ ที่น้องได้มี ก็ พี่ก็จะมาสอนทวนอีกครั้งว่า นี่ไอ้พวกนี้มันอ่านกันยังไง ตัวนี้อ่านว่า R ส่วนตัวนี้อ่านว่า O ส่วนตัวนี้อ่านว่า เออ ส่วนตัวนี้จะอ่านว่า E นี่มาดูสองตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีจุดนะ ดูดีๆ ไม่มีจุด ไม่มีจุด ไอ้นี่ไม่มีจุด จะอ่านว่า U และส่วนตัวนี้ นี่ ตัวนี้มีจุดอยู่สองจุดจะอ่านว่า U พี่อยากให้น้องๆเนี่ย เน้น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 ไว้การออกใจไว้ตอนนี้เลย จะได้ไม่ลืม และเขียนว่าเป็น U ไว้ข้างๆก็ได้หรือจะเอาเป็นข้างบนก็ได้หรือข้างล่างก็ได้ แล้วส่วนตัวนี้ ให้น้องๆเขียนว่าเป็น U อย่าลืมนะน้องๆภาษาจีนนี้ไม่ได้ยากอะไรเลย มาดูพี่เขียนเป็นภาษาไทยให้น้องดู ตัวนี้อ่านว่าอะไร อ่าก็เขียนเป็น ก็เขียนเป็น R ปกติในภาษาไทยตัวนี้ O เขียนเป็นภาษาไทยปกติก็คือ O อ่ะตัวนี้ดูตัวนี้ นี่จำได้ไหมมันยังไงตัวนี้สลับเป็นตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ก็คือเออ ส่วนตัวนี้ ดูดีๆดูดีๆส่วนตัวนี้คือ E อ่ะ พี่อยากจะให้น้องย้ำย้ำไว้อย่าลืมย้ำไว้ตัวนี้ไม่มีจุดคืออะไรคืออะไร U อ่าดีมาก เขียนไป U ตัวนี้ ย้ำไว้ U U U เนี่ยการตัดใจไว้ถ้าเห็นจุดนี้คือใช่เลย U ภาษาจีนนี้ ไม่ยาก
สวัสดีครับ ผมชื่อตะวันครับ วันนี้ผมจะมาสอนบทสนทนาอ่าครั้งที่แล้ว เจ เจ ครับ หรือพี่ เจ เจ ได้สอนบทได้สอนการใช้ พยัญชนะและสระให้กับน้องๆไปแล้ว วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างการสนทนาที่ใช้ในมากในปัจจุบัน เอ่อเป็นการแนะนำตัวครับ แล้วก็สวัสดี เอ่อในบทสนทนานี้จะมีตัวละครสองตัวคือ เจียหมิงกับต้าเว่ยครับ เมื่อเขาสองคนนี้พบกัน เจียหมิงจะทักว่าหนีห่าวหนีห่าว แปลว่า สวัสดี สวัสดี แล้ว ต้าเว่ยก็จะตอบกลับมาว่าหนีห่าวหนีห่าวบทที่บอกไปแล้วว่า แปลว่า สวัสดี อ่า และทีนี้ เจียหมิงก็จะตอบกลับมาว่า หว่อเจี้ยวหว่างเจียหมิง หว่อเจี้ยวหว่างเจียหมิง แปลว่าฉันชื่อหว่างเจียหมิง เพื่อเป็นการแนะนำตัวให้กับต้าเว่ยให้ได้รู้จัก แล้วต้าเว่ยเขาก็จะตอบกลับไปว่า หว่อเจี้ยวต้าเว่ยซึ่งเป็นการแนะนำตัวกลับครับ ก็ง่ายๆนะครับ มีตัวละครสองตัว ก็จะทักกันว่า สวัสดีหนีห่าว ตัวที่สองก็จะบอกว่า สวัสดีหนีห่าว หว่อเจี้ยวหว่างเจียหมิง ฉันชื่อหว่างเจียหมิง ต้าเว่ยก็จะตอบกลับมาว่า หว่อเจี้ยวต้าเว่ยซึ่งเป็นการแนะนำตัวครับ
วันวันนี้ผมจะมาเฉลยคำที่พี่ตะวันสอนไปคือนั่นคือบทที่หนึ่ง บทหมีห่าว มาเลยนะครับวันนี้
บอกว่าหลายคนขโมยไปแล้ว
อืม มี นี่ครับพินอิน มี แปลว่า คุณ สองห่าว แปลว่าดี คำที่สามนะครับ วอ แปลว่าฉันหรือผมนะครับ ส่วนคำสุดท้ายเจี้ยวแปลว่าเรียก
Make sure you have expert timing, Lord. Kung Fu fighting, hands and feet, fast as lightning.